จริง
สรุปนี่คืออะไร
ซ่อนหานั่นกูแต่งเป็นแฟนตาซีเลยดิ
เอออันนี้คืออันนี้คือซ่อนหา
ซ่อนหาใครเป็นก็นับก่อนนะอย่าเพิ่งมา
มาเดี๋ยวกูจะยิงเลเซอร์ใส่ทุกคนเลยเขาเนี่ย
ขอสีดำไม่รู้ขอสีดำห้ามแย่ง
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ไอ้ชิบหายแล้ว
ใครเป็น
วะ
ใครเป็นรายงานมา
สีอะไรเป็น
ใครเป็นไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยว
ใคร
ไหนกัน
อย่ามาอยู่ตรงนี้กันอยู่ชิบหาย
โดนมาไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนไอ้
เวียนคนไข้ใต้ต่อหน้ากูเหี้ย
เฮ้ยใครมาได้ใครมาได้
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้
คน
หนูไม่รู้ไม่ชี้กแล้ว
หนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ปีเตอร์แพนกับบลูเบอร์รี่กำลังเดินด้วยไม่รู้ไม่รู้
มันต้องตาบัว
ห้ามต้องตาโบข้างล่างข้างล่างระวังระวังระวังข้างล่างข้างล่าง
ใครมันมาแอบอยู่ตรงนี้ไว้
โอเคครับลงท่อโอเคครับลงท่อใช่ไหมโอเค
ปกติเขาไม่ลงท่อเขาวิ่งแล้วแต่
แปะแน่มึงแปะแน่มึง
ทำอะไรแน่มีนะลุง
โดนแปะแน่มึง
ไอ้กูดาว
ซ่อนตัวซ่อนตัว
จุ๊บจุ๊บวาเตอร์มาดิมาดิ
ไม่มีใครเห็นหรอกจริงใครเห็น
มาดิ มาดิมาดิ
ชื่อไอ้ลุงมาทะลุขอบแบบ
ไปแล้ว
ผมไม่ได้วะ
ไปแล้ว
ต้องแล้วต้องลงไปลงไปลงไป
สบายแล้ว
ทีเดียวใครไม่ได้นก
น้องไก่สองน้องไก่ไม่อยู่ที่เดียว
ใครยังทำ quest ไม่เสร็จ
นี่นะครับ
เอาไล่ไล่เลยไม่กลัวหรอกไม่มีใครรู้หรอกเราอยู่ตรงนี้
แค่ไม่บอกพื้นที่ที่มึงอยู่
ใครจะมาเจอกู
เอื้อสีส้มมันกัดหัวขาดไปแล้ว
โอ้ไม่นะ
ถ้าต่อไปก็เป็นมึงแล้วล่ะอาม
นี่จุ๊บจุ๊บ
จะเดียวได้ไหมวะเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
ตาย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 แน่อันไง
เราไม่ใช่เรา
ไม่รู้ไม่ใช่
กูเอง
ไปแล้ว
จังหวะนี้ไม่มีพี่ไม่มีน้องทั้งนั้น
เดี๋ยวนี้ไอ้ปอนทำไมไม่ปิดเครื่องวะ
ออกมาตายกูก็ตายมากูตายมึงก็ตาย
วันนี้
เฮ้ย
เอายัง
ได้เฟซซ่อมพ่อ
จะบอกว่าลืมนับ
เอ้านับเลยนับเลยนับใหม่นับใหม่
มันก็ได้เวลาทำ quest นะสิเดี๋ยวให้อีก2 วิโอเค
2 วิด้วยนะโหดไล่จังเลย
เร็วเร็ววาตามิมึงตั้ง
เร็ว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 
ในเวลาออกตามล่า
ได้เวลาออกตามล่าคำนี้คำเอกลักษณ์
สีอะไรวะเขาสีอะไรวะคุณจะได้ระวังคนไหน
สีดำ
สีดำสีดำ
สีดำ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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ มาจะเจอว่า
สี
ตรงนี้ปลอดภัยไปเลย
แล้วก็เป็นA 2
เอ๊
เดี๋ยว
ทำไมหาใคร
กูจะออกเรา quest ไงดีวะเนี่ย
อย่าเรียบโ
เอ้ยสวัสดีสวัสดีเพื่อน
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
เรียนยังไงเนี่ย
ไอ้อยู่ที่สองตัว
เดี๋ยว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 จุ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 
ฮีโร่ฮีโร่มึงจะ ฮีโร่
ไอ้เหี้ย
ที่นี่หมดที่นี่
ไม่อยู่กันหมดเลย
นี่มันอยู่ตรงไหนกันวะ ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วาตามิ
วาตามิวะ
เนี่ยแล้วไงล่ะ
วาตามิไม่บีดหน้า
อ้าวไม่นะ
ตาย
ไอ้ยูทัศน์มันอยู่ตรงนี้ยูทัศน์
ตะกี้วิ่งอยู่กองกันเป็นฝูงเลยวิ่ง
เอากันไปไอ้ ไอ้ ตู้กัน
หมดยัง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 
กลัวจะไปปื้มจ้ากันเลยดีเฮ้ย มึงกับกูต้องตายแล้ววะ
พอหาไม่เจอหรอกไอ้จื้อ
เดี๋ยวศพใครมันอยู่ตรงทางเดิน
เว้ยกูเสร็จหมดแล้วใครอ่ะ
ไม่รู้ใคร
อย่างน้อยห้องนี้
เจฟ
อย่างน้อยห้องนี้กูก็จุกได้วะ
ข้างกันเลยบอล
มันต้องเลือกมันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งไง
โอ้โหแล้วเกิดตรงนี้ด้วย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไปเลย
อันเนี้ยเดี๋ยวรอ20วิก็ได้รอคิวมันขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยววิ่งค่อยวิ่งไล่ก็ได้
ไม่ขาดโชว์ทีเดียวจบเลยดีกว่า
ตินไม่ดี
เปล่ากูหาเว้ย
อ๋อผมกับไม่หยีสีเขียวไม่มองกระสบมึงหรอกเพื่อน
กูพูดชัดเลยนะ
โอเค ออกตามล่าแล้วนะจ๊ะ
ตีนสวยแน่มึง
เฮ้ยตีนสวย
ไง
วัดดวงกันไปเลยตรงเนี้ย
ไปแล้วนะ
เอาแล้วมันมามันกำลังมาแล้วถือดื้อดึงถือดื้อดึง
ตอนนี้แหละวิ่งไปเลย
ไปเลยเฟรมไคเซอร์
อยู่คนละฝั่งด้วยนะ
ดีแล้วอยู่คนละฝั่งอะดีแล้ว
ไอ้เหี้ย
ใครเอ๊ะใครเออ
เขาบอกว่าเราต้องภายใน60วิอ่ะแรก2คือสามารถที่ทำให้เสร็จ quest ได้
เจ็ดเคโอ้โหเพื่อนกูคิดไปอนาคตด้วย ข่อยเป็น
ไอตินเหรอโอ้ย
มาเดี๋ยวปิดก่อน
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคถ้าเกิดมีการตายหนึ่งเต็มตัวนะ
เอ๊ะทำไมปิดมันกดไม่ติดวะไอ้ปิดยังไงไวไฟ
มึงรอก่อน10 วิประมาณ10 วิ
อ๋อ
ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคไม่ค่อยรีบเลย
จะนับเวลาไปหลังให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 โอเค
เร็วขนาดนี้กูยอมแพ้
ไอ้นกไปตายโง่ให้กูหน่อยไอ้นกมึงปิดไมค์หรือเปล่า เฮ้ยมีคนตายแล้วมีคนตายแล้วจังหวะนี้
แหมเพื่อนอยู่ดี
จ้าเอ๋ ไอ้เหี้ยกู ไม่ได้ดิ้นเลย
ไอ้30คนเลย30วิแล้ว
ไอ้กูวิ่งสวนมันด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ดิ้นเลยไอ้สัตว์ เปิดประตูไม่เจอ
เหี้ยมึงไม่จะตายกูดิวะ
คนที่นี่
30วิทุกคนอีก30วิเร็วเร็วเร็ว เร็วจะแทงให้ศพนี้ทุกคนรีบทำ quest เร็ว
ผมทำไปหมดแล้วเดี๋ยวใครทำยังไม่เสร็จ
เอาไงเจฟ
เสร็จแล้ว
12 12 11 10
ไอ้เหี้ย quest ไอ้เหี้ยยาวไอ้เหี้ยเปอร์เซ็นต์มันมีเปอร์เซ็นต์วิ่งอ่ะวิ่งสวนไอ้เหี้ย
ไอ้ใครวะ
มาฆ่าฉันดิมาฆ่าฉันมาฆ่าฉันเร็ว
ฮีโร่
เหลือใครเหลือใคร
ใครทำไม่เสร็จ
ผมเหลือแล้ว อย่าติดอย่าจะทำให้คนอื่นมาฆ่าฉันนี่
ฉันจะไม่ฆ่าแก
ทุกคนทำครบ3 quest หรือเปล่า
ยังเลย
เหลือใครเหลือใคร
เร็วเหลือใครเหลือใครมาทำนี่
เหลือลุงนี่แหละ
เฮ้ยเอวมาเอวมาเสร็จยัง
ไง ว้าวสวัสดี
เฮ้ย
ตินอย่าทำทุกคนตินอย่า
โดนกัดหัวขาดเลย
มันเลือกเป้าหมายได้ไงวะอุตส่าห์ยืนติดตัวให้มันจูบมันอยู่
ไอ้ตินมันเล็งตัวที่ตรงไหนขอบไอ้ตัวขอบแดงอะ
โน่อ่ะเอ้ยอุตส่าห์เอาตัวไปแถ
เฮ้ยเหลือใครวะเหลือใครอีกวะ
โอตาเมะอยู่หลังผมไว้ผมจะปกป้องคุณ
ปัตตเมอยู่ไหนไอ้สิบเปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไปไป
สวยแล้ว
เฮ้ยบอลอย่าชิดกำแพง
ตินยาจะไป เออ
ไอ้ใครยังทำ quest ไม่เสร็จ
กูทำเสร็จแล้ววิญญาณทำเสร็จไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
วิญญาณทำเสร็จไปแล้ว
มันทำให้ออกจากห้องตรงนั้นไม่ได้ตินมาขวาง
อยู่ไหนวะ
เอาก็ยืนอยู่งี้แหละ เฮ้ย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 สวยมากเลยปอนออกไปเลยตอนนี้แหละ
เฮ้ยออกมาแล้ว
ไปไง
ออกไปนานแล้ว
นี่ออกไป ปั่นไอ้ตินไม่
ออกมาทำไมกูตาหลอกให้
ไอ้เมื่อกี้ตินเกือบจะออกไปอยู่แล้ว
ไอ้ชิบหา quest สุดท้ายไม่เจอ
ขนาด3 quest แล้วยังไม่ผ่านกันอีกเหรอเนี่ยไม่นะ
ไม่ต้องเหลือ2 quest ไหม
ไอ้เหี้ยผมไม่ตกใจจริงนะ
เดี๋ยวนะทำไมมันกดไม่เอา quest ได้ด้วยวะตลกกับกูปะนี่